เข้าบ้านไปแล้วคุณ เขาขี่รถไปแล้ว เธอ ไหน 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 เบิ่งรถเด้อ สิเฝ้านาติ หือ เฝ้านาบ่มึงอ่ะ ไปแล้ว ตะเว็นก็ค่ำแล้วจ้า ขี้ฟ้า มื้อนี้บ่มีฝน ฟ้าแปน ฟ้าแปน เข้าบ้านแล้ว ค่ำแล้ว แล้วเข้าบ้าน เข้าบ้าน ไป ไป เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้าน